นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์รุ่นหนึ่ง แต่นี่คือ Civic ชื่อที่กำหนดทุกคำนิยาม กับผมเนรถบ้านพลอยขวัญที่หนึ่งเรื่องรถมือสอง ช่วงคันนี้แหละพี่เชื่อผมกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น All New เป็นเรียกออกรูปโฉมใหม่มาเลยนะครับ เปิดตัวเมื่อปลายปี สองพันสิบห้า เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮานะครับ กับผู้คนเป็นอย่างมากด้วยรูปโฉมใหม่เขาเรียกว่าหน้ากระจังใหม่คือเชนมาทั้ง ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งจุดแปด อี นะ ต้องบอกว่ามันเป็นตัวมาตรฐานหรือตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวโคมไฟหน้านะครับเป็น มีโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light นะครับ ในส่วนของสปอตไลท์คู่หน้าตัวนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้ากระจังโครเมียมเนี่ยสอดรับไปกับ ไฟเลยนะครับ เชื่อมต่อไฟนี่เป็นรูปอ่ะเขาเรียกว่าทะแยงแหลมออกมานะครับ ตัวนี้อ่าในส่วนของตัวออปชันนะครับ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งจุดแปด อี ล้อนะครับ จะมาแค่ขอบ สิบหก กับยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก เท่านั้น กระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกับตัวรถและคาดดำตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไม่มี แต่ส่วนของกุญแจ จะเป็น smart keyless นะครับ สามารถกดเปิดปิดได้จากตรงนี้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ระบบเบรกนะครับ หน้าหลังเป็นดิสเบรกทั้งหมด เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ พวกกระจายแรงเบรกอะไรพวกนี้มีมาให้ ส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงก็เริ่มตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ไปจนถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียว ก็ถือว่า ในการที่จะใช้ Honda Civic เนี่ยก็ถือว่าประหยัดนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้กับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้ เพราะว่าน้ำมัน อี แปดสิบห้า ก็จะมีราคาค่อนข้างถูกนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะ ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็น แอล อี ดี ผสมหลอดนะครับ เป็น แอล อี ดี Guiding นะครับ จะเป็นรูปสีแดงตรงนี้นะครับ ด้านท้ายจะมีสัญลักษณ์ของ Honda แล้วก็มี Civic นะครับ เป็นเครื่อง iVTEC ตัวนี้จะมีกล้องหลังมาด้วยนะครับ ตัว Honda นะครับ ตัวเปิดท้ายก็อาจจะเป็นระบบสวิตช์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าต้องใช้ยกเอา พื้นที่เก็บสัมภาระในห้องด้านท้ายก็ถือว่ากว้างนะครับ ในส่วนของ อ่ะยางอะไหล่พวกนี้ก็มีมาให้อุปกรณ์เครื่องมือมีครบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ่ะเข้ามาด้านภายในนะครับ ตำแหน่งที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ก็คือนั่งสามตอนนะครับ เท้าแขนมีมาให้นะครับ มีที่วางแก้วให้ ไอโซฟิกอะไรพวกนี้มีมาให้ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นภายในสีดำจริงๆแล้วตัว หนึ่งจุดแปด อี ภายในจะเป็นผ้า แต่ว่าคันนี้เจ้าของนะเจ้าของเดิมเขาได้เปลี่ยนภายในเป็นเบาะหนังมาแล้ว เป็นเบาะหนังแท้สีดำเลยก็ถือว่าทำให้รถเนี่ยดูเรียบหรูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในตัวเขาเรียกว่าตัวมาตรฐานตัวเริ่มต้นเนี่ย พวกนี้ไม่มี ยู เอส บี ข้างหลังเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรมาให้นะครับ ในส่วนของอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร จะไปดูเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน โอเคเข้ามาตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ ตัวนี้เบาะซ้ายขวานะครับ จะใช้เป็นมือเลื่อนไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้า แต่ด้านขวาเนี่ยตำแหน่งผู้ขับขี่จะปรับได้ หก ทิศทาง ด้านซ้ายจะปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ ตัว control switch นะครับ ตัวกระจกไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้ จะบังคับ กระจกมองข้างอะไรพวกนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ ด้านนี้ ตัวนี้จะได้เป็น push start แล้วนะครับ พวงมาลัยก็เป็น สาม ก้านนะครับ แล้วก็มี multifunction แต่พวกนี้จะแค่เชื่อมต่อรับโทรศัพท์กับควบคุมเครื่องเสียงเท่านั้น ตัวนี้เจ้าของเดิมได้เปลี่ยนหน้าจอมาแล้ว เป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็น Android แล้วครับ ระบบแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Auto แต่ว่าก็คือไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ มาแค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลักก็เป็นแนวดิจิตอลอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ตัวนี้มี Econ นะ โหมด Econ Mode นะครับ เป็นเบรก เบรกมือ เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ใช้กดตรงนี้ แล้วก็มีเบรกโฮด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ จะมีตัวดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นมาตรวัดก็ถือว่ามองได้ชัดเจนมากๆ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่คู่หน้าเท่านั้นนะครับ ส่วนเก๊ะเก็บของด้านข้างก็ถือว่าก็ทำมาใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางก็จะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นสลักแค่เลื่อนนะเท้าแขนเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ควบกับเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ รถบ้านพลอยขวัญของเราเราการันตีอยู่แล้วนะครับ ว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ อันนี้คุณลูกค้าสบายใจได้นะครับ ดูจากนะครับ scuff plate ต่างๆ พวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ที่ หกพันห้าร้อย รอบนะครับ ตัวแรงบิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสามร้อย รอบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ รถตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ Civic เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดตัวมาไม่ว่าเจเนอเรชันไหนนะครับ ก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะสนใจหรือมองหา รถที่จะไปใช้งานสักคันหนึ่งก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากรถบ้านพลอยขวัญของเรา ส่วนวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ